สวัสดีครับ วันนี้ออฟมาเป็น Kornny นะครับผม เป็น Problem of the Week Solution week ที่ สามสิบหก นะครับผม ก็จะมีโจทย์ สาม ข้อนะครับ ก็จะมาเริ่มจากข้อแรกเป็น Number Theory มาจาก Canadian เอ็ม โอ สองพันยี่สิบสี่ พี สอง นะครับผม ข้อที่ สอง เจนเขียนจำนวนเต็มบวก สองพันยี่สิบสี่ จำนวนบนวงกลม เป็นไปได้หรือไม่ที่ผลคูณ สองพันยี่สิบสี่ ผลคูณที่เป็นไปได้ของจำนวน สองจำนวนที่อยู่ติดกัน อยู่ในเซตของ หนึ่ง factorial สอง factorial ถึง สองพันยี่สิบสี่ factorial นะครับ ก็พิสูจน์ก็คือ ให้จำนวน สองพันยี่สิบสี่ จำนวน คือ เอ หนึ่ง ถึง เอ สองพันยี่สิบสี่ จากโจทย์ก็จะได้ว่า ผลคูณนะครับผม คือเซตของ หนึ่ง fact สอง fact ไปเรื่อยๆ ถึง สองพันยี่สิบสี่ factorial เมื่อนำมาคูณกันนะครับผม เอาสมาชิกของเซตมาคูณกัน ก็จะได้ว่า ซึ่งมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ แต่จำนวนเฉพาะ หนึ่งพันเก้า หาร สิ่งนี้ลงตัว กี่ครั้งก็นับดูครับผม ก็จะได้ว่า หนึ่งคูณสองพันยี่สิบสี่ ลบหนึ่งพันเก้า บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคูณ อันนี้คือหารครั้งหนึ่ง และอันนี้คือหารครั้งที่สอง ในแต่ละแฟกต์ซึ่งเป็นจำนวนคี่ดังนั้นจึงไม่สามารถวางเลขได้ นะครับผม ข้อต่อไปเป็นเลขาคณิตนะครับผมมาจาก Thailand ที เอส ที เอส ที หรือสสวทค่ายหนึ่ง สองพันยี่สิบสาม วันที่หนึ่ง ข้อแรกนะครับผม ให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมที่มีจุด orthocenter H และวงกลมล้อมรอบโอเมก้า เส้นสัมผัสวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยม บี เอช ซี ที่จุด H ตัดด้าน เอ บี และ เอ ซี ที่จุด E และ F ตามลำดับ ให้ O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ จงพิสูจน์ว่าวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยม อี โอ เอฟ สัมผัสกับโอเมก้านะครับผม ก็พิสูจน์นะครับ ก็จะวาดรูปก่อน แล้วก็ให้ เอ เอช บี เอช กับ ซี เอช ตัดนี้อีกครั้ง ที่ X กับ Y กับ Z ตามลำดับ แล้วก็ให้เส้นสัมผัสวงกลมรอบที่จุด X ตัด บี ซี ที่ S แล้วก็จะได้ว่า บี เอช อี เท่ากับ บี ซี เอช ซึ่งเท่ากับ บี วาย แซด ก็เลยได้ว่า อี เอฟ กับ วาย แซด ขนานกัน แล้วก็พิจารณาว่า เอ อี เอช ก็เข้ากับ เอ แซด วาย เพราะมันขนานกัน ซึ่ง เอ แซด วาย คือ เอ ซี บี แล้วก็ก็คือ เอ เอ็กซ์ บี ก็จะได้ว่า B E H X อยู่บนวงกลมเดียวกัน ในทำนองเดียวกัน ก็จะได้ว่า C F H X อยู่บนวงกลมเดียวกันเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ว่า E X F เข้ากับ A B H บวก A C H ซึ่งเข้ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบสองเท่ากับมุม A เข้ากับมุม E O F ก็จะได้ว่า E O F X อยู่บนวงกลมเดียวกัน แล้วก็พิจารณา S X B เข้ากับ B C X เพราะว่าเป็นแทนเจนนะครับผม มันสัมผัส แล้วก็มุม B X E เท่ากับ B C H ก็จะได้ว่า S X S สัมผัส วงกลม E O F เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันสัมผัสทั้งคู่ E O F ก็เลยสัมผัส วงกลมโอเมก้านะครับผม ตามต้องการ แล้วก็เสร็จไปที่เราเราสำหรับข้อนี้นะครับผม ข้อต่อไป Combinatorics นะครับผม ไอ เอ็ม โอ สองพันห้า ข้อที่หกนะครับ ในการแข่งขันคณิตศาสตร์ซึ่งมีการตั้งโจทย์หกข้อให้เข้าเข้าแข่งขัน ทุกคู่ของโจทย์สองข้อถูกแก้ด้วยผู้เข้าแข่งขันมากกว่าสองส่วนห้าของจำนวนผู้เข้าร่วม แล้วก็ไม่มีผู้เข้าแข่งขันคนใดแก้ได้ครบหกข้อ จงพิสูจน์ว่ามีผู้เข้าแข่งขันอย่างน้อยสองคนที่แก้ แต่ที่แต่ละคนแก้ได้ตรงห้าข้อเท่านั้น นะครับผมพิสูจน์ ก็จะสมมติเพื่อให้เกิดข้อขัดแย้ง ว่า มีแค่น้อยกว่าเท่าหนึ่งคน ที่ แก้ได้ห้าข้อ โดยไม่เสียในทั่วไปนะผม ให้มีหนึ่งคน แก้ข้อหนึ่งถึงห้าได้ เพราะว่าลำดับไม่มีความสำคัญ แล้วคนที่เหลือ แก้ได้สี่ข้อ นะครับผม ถ้าแบ่งเป็นสองกรณีนะผม กรณีที่หนึ่ง ก็คือ เดี๋ยวก่อนที่จะแบ่งนะครับผม ก็จะกำหนดนิยามก่อนว่า ให้ เอ ไอ คือ จำนวน คนที่โซฟ ที่แก้ ข้อ ใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วไม่ได้แก้ข้อ I ได้ แล้วก็ บี ไอ เจ คือ จำนวน คนที่โซฟได้ ข้อ หนึ่งถึงหก แต่ไม่ใช่ข้อ ไอ เจ โดยที่ I กับ J หนึ่งถึงห้า นะครับผม ก็จะได้ว่า n เท่ากับ หนึ่งบวก sum ของ เอ ไอ แล้วก็บวกกับ sum ของ เอ ไอ ของ เอ เจ บี ไอ เจ นะครับผม พิจารณา คนที่โซฟ ข้อหนึ่งกับข้อหก ก็จะได้ว่า ให้ ที หนึ่งว่าเป็น บี สอง สาม บวก บี สอง สี่ บวก บี สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้า บี สี่ ห้า นะครับผม ตามโจทย์ก็จะได้ว่ามากกว่ากับ สองส่วนห้า n บวกหนึ่งส่วนห้า ที่บวกหนึ่งส่วนห้ามาได้เพราะว่า มันเกินนะครับผม ก็เลยต้องบวกมาเท่านี้ หนึ่งส่วนห้า เดี๋ยวขอเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมว่า อันนี้ เดี๋ยวจะขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับผมว่า เอ่อ ให้ พี ไอ เป็นจำนวน คนที่แก้ได้ i ข้อ ก็จะได้ว่า อันนี้นะผม ไม่มีใครสมมติได้หกข้อก็จะได้ว่าซิกมา i เท่ากับศูนย์ถึงห้าของ pi เท่ากับ n ให้มี n คนนะครับผม แล้วก็ถ้านับสองทางเราก็จะได้ว่าซิกมา i เท่ากับศูนย์ถึงห้าของ i เลือกสอง pi มันเท่ากับ มากกว่าเท่ากับสองส่วนห้าคูณสิบห้า สองส่วนห้า n บวกหนึ่งส่วนห้าคูณสิบห้าคือคือหกเลือกสองเท่ากับหก n บวกสามซึ่งเหตุผลนี้ก็จะทำให้ไม่มีไม่สามารถมีใครแก้สามข้อได้เพราะว่ามันจะเกิดข้อขัดแย้งกับการนับสองทางนะครับผม แล้วก็มาต่อกับเคลมนี้ว่าพิจารณาคนที่แก้ พี หนึ่ง ถึงกับ พี หก ได้ก็จะได้อสมการนี้มา นิยาม ที สอง ถึง ที ห้า เหมือนกัน แล้วก็พิจารณาคนที่แก้ พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับผม ก็จะได้ว่าเรานิยาม ที หนึ่ง สอง เท่ากับหนึ่งบวก เอ สาม บวก เอ สี่ บวก เอ ห้า บวก บี สาม สี่ สาม ห้า แล้วก็ บี สี่ ห้า ซึ่งมากกว่าเท่ากับสองส่วนห้า n บวกหนึ่งส่วนห้า ที ไอ เจ เหมือนกัน ก็จะมาเคลียร์กันนะครับสอง n จำนวนส่วนห้าเป็นจำนวนเต็ม มี t สิบสี่ ตัวที่เท่ากับ สอง n บวกหนึ่งส่วนห้า และอีกหนึ่งตัว ที่เท่ากับ สอง n บวกหกส่วนห้านะครับผม นำอสมการมาบวกกัน สิบห้า อันนะครับผม ก็จะได้ว่า หก n บวกสี่ ซึ่งก็คือ สิบ บวกหกคูณ n ลบหนึ่ง เท่ากับ สิบ บวก ซิกมาหก เอ ไอ แล้วก็บวกกับซิกมาหก บี ไอ เจ ซึ่งก็คือ เท่านี้นะครับผม อันนี้สมการไม่ใช่สมการโทษทีนะครับผม แต่ว่าจากอันนี้ มากเท่ากับ สิบห้า คูณ สอง n บวกหนึ่งส่วนห้า เท่ากับ หก n บวกสาม ก็เลยได้ว่าสมการเกือบไทยนะผม ก็เลยได้ตามต้องการ เพราะไม่มีกรณีอื่น แล้วก็จะเคลมต่อว่า ที สี่ ห้า เท่ากับ หนึ่ง บวก ที สอง บวก ที สาม บวก ที หนึ่ง สอง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สาม หมด สาม นะครับผม ก็จะพิสูจน์ได้ ให้ B คือ บี ไอ เจ ทำกันทั้งหมด ได้ว่า ที หนึ่ง บวก ที สอง ก็จะได้เท่านี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถ solve ที สี่ ห้า ได้ โดยการแทนค่าเข้าไป ซึ่งก็จะได้ตามต้องการ จะพิจารณาสองกรณี ก็คือกรณีแรก ให้ ที ห้า เป็น สอง เอ็น บวกหกส่วนห้า และที่เหลือเป็น สอง เอ็น บวกหนึ่งส่วนห้า ก็จะได้ว่าจากสมการจะได้ว่า k con n con k บวกหนึ่ง mod สาม จาก equation ของ t สี่ ห้า และจาก equation ของ t หนึ่ง สอง ก็จะได้ว่า k con n หก k mod สาม ซึ่งเกิดข้อขัดแย้งทั้งคู่ และกรณีที่สอง ถ้าให้ t สี่ ห้า เป็น สอง เอ็น บวกหกส่วนห้า อันนี้บอกก่อนว่าให้ k เป็น สอง เอ็น บวกหนึ่งส่วนห้านะครับผม อันนี้ก็จะได้ว่าจากสมการของ ที สี่ ห้า เหมือนเดิม ก็จะได้ว่า k บวกหนึ่ง congruent หก k mod สาม และจาก ที หนึ่ง สอง ก็จะได้ k con หก k บวกหนึ่ง mod สาม จึงไม่มีคำเกิดข้อขัดแย้งทั้งหมด เพราะฉะนั้นมีมากกว่าสองคนที่แก้ได้ห้าข้อตามต้องการ แล้วก็จบไปสำหรับข้อนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ Problem of the Week สัปดาห์ที่สามสิบหกก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเข้ามหาลัยนะครับผมก็ช่วงนี้อาจจะหายไปสักพัก ก็ขอบคุณผู้ที่รับชมทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรผมก็จะสามารถโพสต์นะครับผมได้นะครับ ขอบคุณครับ